Something exciting on this day.
ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เบงกอลเป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดีย ซึ่งแบ่งเป็นเบงกอลตะวันตกและเบงกอลตะวันออกตามศาสนา การแบ่งแยกนี้เป็นผลจากความขัดแย้งทางศาสนา ระหว่างฮินดูและมุสลิมในอินเดีย ชาวเบงกอลที่เป็นมุสลิมเข้าร่วมกับขบวนการปากีสถาน หลังการแบ่งแยกอินเดีย และกลายเป็นจังหวัดเบงกอลตะวันออกของปากีสถาน บริหารเป็นเอกเทศโดยพันธมิตรมุสลิมปากีสถาน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นายกรัฐมนตรีเบงกอลมูฮัมหมัดอาลีโบกรา ได้ประกาศยุบจังหวัดเบงกอลตะวันออก และจัดตั้งปากีสถานตะวันออก โดยมีเมืองเอกคือธากา ระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นช่วงที่เกิดความขัดแย้งทางการเมือง การสนับสนุนการปกครองตนเองเติบโตขึ้น เมื่อสันนิบาตตอวามี จัดตั้งขบวนการ หก ประการ และเติบโตเต็มที่เมื่อชนะการเลือกตั้งทั่วไป แม้หลังการเลือกตั้งทั่วไป นายกรัฐมนตรีของปากีสถาน พยายามเจรจากับทั้งพรรคประชาชนปากีสถาน และสันนิบาตตอวามี ในการแบ่งปันอำนาจจากรัฐบาลกลาง แต่ก็ล้มเหลว สันนิบาตตอวามีได้ประกาศเอกราชของปากีสถานตะวันออก หลังสงครามยุติลง และได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการในนามบังคลาเทศ
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน